ใส่ก่อน
ครับคลิปนี้มามาเบิงตู้เทอร์โบครับเทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ
อ่ะทีนี้มุดไปลึกๆก่อน
ไม้อัดตาภูเขานะครับ ขอบเหล็กครับสเปคนี้ใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ
ดันไปให้ไอ้ไปดันไปที่ตรงนู้น
อันนี้เป็นของวงดอกคูณมิวสิกนะครับ จากอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น มารับวันนี้สิบหกใบนะครับรับเพิ่มอีกครับ ครั้งที่แล้วว่าเอาไปสามสิบกว่าใบครับ สามสิบสองใบ มีมารอบที่สามแล้วครับ นี่ก็ผมอาจารย์ตะครับเจ้าของวง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับเจ้าของวงดอกคูณมิวสิกนะครับที่ที่โด่งดังครับนี่ไม่เคยเห็นหน้าตัวจริงสักทีครับนี่ครับ ใครเห็นตัวจริงครับ
<laughs> ประกอบกับระบบเสียงชุดใหม่ครับ
เนาะอาจารย์
ครับ
ปีปีนี้เขาใส่ขางกันไปครับอาจารย์
โลสิบแปดใบครับผม
โลขางละสิบแปดครับเสียงกลางขางละ
ถังละสิบครับผม
เสียงกลางขางละสิบใบนะครับเนาะโอ้ยีเบียนเหนียวมาเลยครับนี่นี่ครับ รับรองความกระหึ่มครับในระบบเสียงครับ
ครับ
อ่าสนใจติดต่องานกับ วงดนตรีราคา
ครับราคาราคาเป็นต่างครับผม
ย่อมเยาแล้วก็คุณภาพมาตรฐานครับดอกคูณมิวสิกครับ พี่น้องอาจจะเคยได้ยินแหละครับแต่ว่าไม่เคยเคยเห็นเจ้าของวงตัวจริงครับเนี่ยครับรูปหล่อเสียงดีครับ <laughs>
ผมไทยก่อน ได้เวลาละเด็กไม่ได้หาน้องบอก ก่อนยกทั้งคู่นั่นขึ้นก่อน
ตอนนี้ก็เตรียมกำลังสิพ่นสีก็เป็น ดับเบิลยู แปดสิบแปด ครับ ดับเบิลยู แปดสิบแปด เอ่อยี่สิบใบครับมันนี้ครับยี่สิบใบนะครับ ดับเบิลยู แปดสิบแปด เป็นไม้อัด ตาภูเขาครับยี่สิบมิลแท้นะครับขอบเหล็กโดยรอบครับ กำลังเตรียมกำลังจะพ่นสีครับ
ฟ้าติฟ้า
อันนี้เป็นหน้ากากครับหน้ากากของตู้ ดับเบิลยู ครับ ฟิตเปียครับ ขนาดยังไม่ได้ยาแนวครับฟิตเปียครับ
ไปอ่ะ ฮะ ผมแม่นเดี๋ยว สิบหก หกตู้ มันอีกบ่ เอาไปห่างจ้ะ ก่อนผู้ยันของเราก่อนยันแม่ อีก เออทางคนอีกน้อยนึงล่ะ